นายเป็นไงบ้างเพื่อน ฉันสบายดี โอเค ฉันมาเยี่ยมเฉยๆแล้วบาย ในที่สุดก็ถึงสักที ถึงละ ยังไงต่อ รับบัตร ไหนวะพนักงานเฮ้ยสัตว์เอาบัตรไปเลยแล้วกัน เอาได้สัตว์ไปแล้วเข้าไปแล้ว อยู่ห้องเราสินะ นี่คือห้องเราใช่ไหม เรามันโล่งจังเออนอนพักผ่อน ดีกว่า นี่ โอ้ยโอ้ย เช้าวันที่สดใสอีกของอีกวันหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วห้องนี้คือห้องอะไรนะ เข้าไปดูดีกว่า อุ๊ย โอ้ย เขาโศกยากจังวะ เฮ้ยมันสั่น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  เฮ้ยมันมืดมากคอยกลัว ไปเลยสัตว์ ยังไงดี ตุ้มถล่มกำแพง อันนี้ อืม ไป เราจอดพักก่อน ขอพักเครื่องก่อน เอ๊ะไป ถึงสักที ไม่ได้ละ มันไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่า จะทำยังไงได้ล่ะ นี่ถ้าเราขนของออกมาทันเราก็หนีมา ไม่มีใครรู้เราหรอก อ่าฉันคิดอะไรออกแล้ว วะ อ๋อนั่นแหละ อ่าฮะ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะนอนบนนี้ได้แล้วเย้ แต่มันจะนอนได้ยังไงล่ะ ฉันต้องดันตรงนี้ออก โอ้ อ่าฉันทำอะไรไม่ได้เลย นี่แหละ แกะออกมา หลังจากนั้นเพื่อนของมันก็ได้ออกจากโรงพยาบาล ไอ้เหี้ยกูหนีมา ไอ้เหี้ยกูหนีมาว่ะเพื่อนทำไมอ่ะ ไม่มีตังค่ารักษาพยาบาลเออกูก็ด้วยเรา เรากำลังจะตั้งใจวางแผนไอ้นี่อยู่เลย มาช่วยกันดีกว่า ช่วยเปิดบ้านเนาะใช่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 กูว่าแล้ว แล้วทำไมมึงถึงออกมาด้านนอกอะ อ๋อกูไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าอ่ะ โอ้โห รกมาก แต่เราเคลียร์ไม่ได้ดิ มันเยอะเกินแต่ไม่เป็นไร เราก็นอนไปได้เลย เอ๊ะมันไม่รู้ว่ามันจะสบายสบายสบายอะไรวะ สบายหรือเปล่า อ่าฉันพกมีดมาด้วย เอามาทำไมอ่ะเอามาฆ่าแกไงอ้า ล้อเล่น ก็จะมาหาเนื้อสัตว์แล้วก็เอามาฆ่ากิน ไง ตัวอะไรก็ไม่รู้หั่นเลย จวก เออ นี่ตัดตัดครึ่ง ฉันก็คงไม่ใช่ผู้ชาย ตัวมันจะขาดแล้วตัวมันจะขาดแล้ว หัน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  ขาดแล้ว ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ต่อไปแล้วก็หาของมาปรุงอาหาร หาของไม่ได้ใช้อันนี้แหละปรุงได้เหมือนกัน เอาขึ้นมาเร็วดิมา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  เออ โอ้อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยอ่ะเออมันอร่อยจริงๆเออเออไอ้เหี้ยมึงทำดีๆไม่เป็นยังไง คุย ไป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 นอนเลยไปนอนไปนอน ไปนอนกันเออเออไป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  ไปนอน
ทำไมห้องมันเหี้ยลงไหลลงไปวะ
Okay, you ready? What do you come on, just what did I get just like that? What eh eh what eh? เช้ามันต่อมา ฮะอะไรอ่ะ
ไอเลน
เช้าแล้วเหรอ
ฮะมึงอยู่ปะวะ
เอ้าเชี่ยกูลืมเก็บมีด
ใครเอาหมัดลงไหลกูไป
ไปเพื่อนโอ้ยลืมเก็บได้ไงเนี่ย
กูเข้ามาเหลือแต่ชิลลิ่งอะตอนเนี้ย
เออ ยกมาเก็บ
ตัวไอ้นี่เนี่ยแหละ ตัว
ไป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 
ตัวสายฟ้ากูเนี่ยแหละ
เราตั้งเต็นท์ใหม่ไหมเออตั้งตรงนี้แหละ
ไอ้กล้องเอาไปเหรอวะ
มีแต่ไม่อ่ะตั้งตรงนี้ดีกว่า อืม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 มึงแล้วแต่มึงอ่ะ เข้ามาดิ หาอาหารกินกันแต่เช้าเลยดีกว่าเตือน
เกตเหรอ ถ้ามึงไม่เลือกลงเล็บมึงก็ต้อง
เตือน
วะ
ไอ้เคียนี่ตื่นเร็วๆโอ้ยไอ้ห่า